มาพูดถึง เรื่อง บุญ พูดถึงเรื่องธรรม พูดถึงเรื่องการอธิษฐาน แล้วก็ ทำความดีเอาเองกับทำความดีให้กัน ทำความดีให้กับคนตายทำความดีให้กับคนเป็น แล้วมันจะถึงกันไหม โดยจิตปุถุชนนั้น เป็นจิตที่ รับรู้ ปรุงแต่ง ยินดีไม่ยินดีมีอยู่ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ใช่เรา แต่สามารถสัมผัสได้รับรู้ได้ รู้สึกได้ เหมือนกับแดดลมมันไม่ใช่เราแต่เราสามารถสัมผัสได้รับรู้ได้ นะรับรู้แดดคืออุ่นร้อน รับรู้ลมคือเย็น แล้วก็รู้ว่าถูกพัดกระหน่ำกระโชกพัดแรงพัดค่อยรู้จักหมด ทั้งที่ว่าลมนั้นก็ไม่ใช่เราเรานั้นก็ไม่ใช่ลม ทั้งที่ว่าเราไม่ใช่แดดแดดนั้นก็ไม่ใช่เราแต่เราสามารถรับรู้ได้ บุญกุศลเช่นเดียวกันบุญธรรมทั้งหลายไม่ใช่เราเรานั้นไม่ใช่ธรรม สัตว์นั้นไม่ใช่เราเรานั้นไม่ใช่สัตว์ ตามหลักของมหาสติปัฏฐานสี่ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่สามารถสัมผัสรับรู้ได้การทำบุญอุทิศให้กับคนตาย ก็ยังตอบตรงๆรับรองตรงๆอย่างเดียวไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลหลายอย่าง รับได้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเหตุผลเรื่องกรรมเรื่องบุญของเขาและของเรา ถึงว่าเราจะมีเมตตาที่จะอุทิศให้แต่การอุทิศนั้นมันจะถึงคน ตายได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับกำลังจิตก็คือ ดวงธรรมของเราคือศรัทธา ความศรัทธา ความตั้งมั่น ความสนิท มีความมั่นใจ และกำลังจิต และก็กำลังธรรม กำลังของธรรมะเช่นกำลังของสติของกำลังของสมาธิ ตรงนี้เขาเรียกว่าถือว่าเป็นพลังของจิตกำลังสติกำลังของสมาธิและกำลังศรัทธา อันประกอบด้วยจิตที่ เปี่ยมด้วย คุณธรรม คือความรักความเมตตา ด้วยจิตของธรรมเหล่านี้มันมีพลังมีอานิสงส์ ที่ส่งผลให้สัมผัสสัมพันธ์กันเหมือนกับคลื่นโทรศัพท์เหมือนกับสายลมและเปลวแดดและการสัมผัสพลังของแดด จิตวิญญาณของผู้ที่ตายไปยังอยู่ในสภาวะไหน ยังอยู่ในสภาวะของกรรม สภาวะของบาป สภาวะของบุญ ที่ทรงอยู่เหมือนกับภาวะของลม ภาวะของอากาศ ไม่มีตัวตนแต่ยังมีภาวะ ให้เราได้สัมผัสได้ชัดเจน ก็ใช้เวลา 5 นาทีเขาก็จะหมดแหละ ก็พูดได้ไม่มาก พูดได้แค่นี้เรื่อง การอุปมาอุปไมย เรื่อง จิตวิญญาณ เรื่องการอุทิศบุญกุศล ถึงยังไงถึงหรือไม่สัมผัสแบบไหนเหตุผลอะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้จิตวิญญาณที่ตายไปกับผู้ที่ยังอยู่และธรรมะหรือบุญกุศลที่เราอุทิศให้มันสัมผัสสัมพันธ์กันอย่างไร ก็อุทิศ ให้อย่างแล้วมันได้รับสัมผัสอย่างไรก็ชี้ให้ดูไม่ได้แต่สามารถอุปมาอุปไมยได้เรื่อง ฟ้าฝนลมแดดอากาศหนาวอากาศหนาวอากาศเย็นอากาศร้อน ภาวะของแดดภาวะของลมและอากาศ ไม่มีตัวตนแต่เราสามารถสัมผัสสัมพันธ์ได้ แล้วก็สามารถสื่อสารให้กับดวงจิตได้รับประโยชน์ คืออุปมาอุปไมยเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องชาตินี้ชาติหน้า ด้วย อุปมาได้ด้วยเหตุผลและ ภาวะของธรรมอย่างนี้ ขอเจริญพรสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแก่ท่านผู้สดับรับฟังทุกคนทุกท่าน